ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีความรู้สึก ขึ้นมาในใจ ที่เราได้เห็นได้ยิน และได้มีการศึกษาพัฒนาใจ นะตามหนทางแห่งมรรค แปดของการ พัฒนาเพื่อจะให้มีการเรียนรู้ ธรรมะ ก็คือความจริงโดยธรรมชาติ ธรรมะที่พวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ที่ได้มีโอกาส ได้รับ ทางตา ก็คือการเห็น พฤติกรรม ได้รับทางการได้ยิน ก็คือพระธรรมที่นำทางให้เราได้ยิน ทั้งรับทางตารับทางหู รับทางความนึกคิด ของเราที่ได้น้อม ก็จะเป็นการ เนี่ยเขาเรียกประคอง หนทางของการเพื่อจะเข้าถึงพระธรรมคำสอน ก็เราได้ยินวันนี้ก็หมายถึงสิ่งที่เราได้เห็นหมู่สงฆ์หมู่พระภิกษุสงฆ์ ที่เกิดขึ้น นะตามความเป็นจริงนั้น ก็จะต้องมีการ สร้างความเพียร สร้างความเห็น ที่เราได้ เห็นได้ยิน ได้คิด และก็ได้มีการฝึก ตามพระธรรมคำสอนไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องมีการฝึก อบรมตนเองตามพระธรรมคำสอน สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องได้เห็นได้ยิน จากพุทธบริษัทสี่ ที่สามารถแก้ไข ตนนั้นจากการเห็นจากการได้ยิน จากความนึกคิด นะจากการที่เราได้มีความทรงจำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเห็นได้ยินและก็ทรงจำนั้น ไม่ได้หมายถึงเรา จะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ให้แตกฉาน ให้ รู้ขั้นตอน ต่างๆของการพัฒนา อย่างแท้จริงได้ ก็เห็นอุปสรรคมากมายนะที่ พวกเรา ได้อบรมตนนะก็มีอุปสรรคจากการใช้ชีวิต ในกระแสโลก ซึ่งทุกฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตน <coughs> นะจะเป็นภิกษุก็ทำหน้าที่ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกานั้น ด้วยเหตุของการทำหน้าที่ ในโลก ที่มีความผันผวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมโทรม ด้านจิตใจ จึงได้สามารถแทรกซึมหรือประทุษร้ายกันมากมาย ในยุคสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเก็บรักษาพระธรรมคำสอนได้อย่างแท้จริงนั้น เท่าที่เราจับต้องสัมผัส และการฝึกสอนอบรมตนเองนั้น ก็จะเห็นเหมือนกัน ถ้าเราใช้ความคิดรักษา พระธรรมนั้น ก็ไม่สามารถที่จะให้เข้าถึง กระแสพระธรรมนั้นอย่างแท้จริงได้ จากการได้เห็นก็เช่นกันนะรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยินนะก็เหมือนกัน นะก็ไม่สามารถที่จะ เป็นไปด้วยความประจักษ์แจ้ง <coughs> ถ้าเราจะให้ ประจักษ์แจ้งในใจก็คือธรรมชาติ ที่เราได้ฝึกตามนะฝึกทั้งความตั้งมั่นที่เราใช้ความเพียร ในการดูทุกข์ ในการดูชีวิต เห็นจิตใจของเราสลดสังเวชอย่างไร นะถ้าหากว่าเรา มีความรู้จากความคิดจากได้เห็นได้ยินแล้ว นะเพียงแค่ประคับประคอง วิถีชีวิตของเราให้เป็นไปตามแนวทาง แต่จริงๆแล้ว การปลดปล่อยหรือการดับทุกข์ทางใจ นั่นหมายถึงเราจะต้องฝึกอบรมตัวเองนะให้ เข้าถึงให้ได้โดยการฝึก สติรู้จักต้นเหตุของความเป็นทุกข์ ตามเนื้อพระธรรมคำสอนกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ของสั้นๆนะศีลสมาธิปัญญา เราเข้าใจทุกคนในเรื่องการเรียนรู้ นะเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญา แต่จริงๆแล้ว การประหารใจที่ยึดมั่นถือมั่น เป็นเบื้องต้น นะจะต้องทำอย่างไร ก็มีสองแนวทางใหญ่ๆด้วยกันก็คือเรื่อง ภาวนาพิจารณา ในส่วนที่สองนั้น ก็เป็นเรื่อง มีสตินะมีปัญญา เท่าที่เรามีประสบการณ์ชีวิตนะในการเรียนรู้หน้าที่ในกระแสโลก การใช้ชีวิตการครองเรือนและเราได้เห็นได้ยิน ได้คิด นะแต่สิ่งที่เราเป็นไป เป้าหมายสำคัญก็คือการดับทุกข์ทางใจของเรา ให้เบาบางให้หมดไป ถ้าเราสามารถฝึกตนนะจากการได้เห็นได้ยิน ในการสัมผัสแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ถ้ารู้ตามความเป็นจริงนั้น เราก็ อาจจะได้จับต้องนะถ้าเราไม่ หลงตัวหลงตนเสียก่อน ก็จับต้องสิ่งที่เป็นจริงในพระธรรมคำสอน นะในการที่ สังเกตนะพระสงฆ์สี่คู่ด้วยกัน ทำไมจึงใช้สี่คู่นะก็เพราะเหตุการณ์พัฒนาดับทุกข์ทางใจ เป็นไปถึงสี่คู่ด้วยกัน นะสิ่งที่เราได้เห็นกันได้ยินกัน ได้มีความรู้สึก นะ น้อมคิด ตามตำรับตำรา ก็ได้บอกไว้เหมือนกัน พวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้ธรรมชาติชีวิต ก็การฝึกฝนสร้างความเพียรนะการจากการภาวนา เป็นเบื้องต้นจะให้เราเกิดความสงบ แต่ในความสงบนั้นนะถ้าหากว่าเราได้น้อม นะถึงความจริงว่าร่างกายก็ดี จิตใจของเราเป็นอย่างไรก็ดี ถ้าเรารู้สภาพจิตใจ รู้สภาพร่างกาย นั่นหมายถึงเรายังไม่ได้ถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน อย่างแท้จริงนะ เพียงแค่รู้จัก เราจะต้องเข้าใจ เมื่อเรารู้จักร่างกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ และวิญญาณครอง นะและถ้าหากว่าเรา เพียงแค่รู้สึกรู้ว่าร่างกาย ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟวิญญาณครอง แล้วก็มีอาการอย่างไร นะ ถ้าถ้าเรารู้สึกได้ตามนี้ นะว่า ร่างกายธาตุสี่มีวิญญาณครอง สภาพปรากฏอย่างไร นะสำคัญทีเดียว ถ้าหากว่าเรายิ่งจะให้รู้ยิ่งขึ้นกว่าวิญญาณครอง ก็ต้องรู้เรื่อง จิตใจที่ยึดมั่นถือมั่น ยึดแบบไหนใจเกิดขึ้นยึดอย่างไร นะใจคลายการยึดมั่นปรากฏอย่างไร นะเพราะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียว ที่พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น จะเก็บรักษาพระธรรมนั้น <coughs> ยังไม่มีการเสื่อมคลาย ก็จะต้องมีการฝึกอบรมตนเอง นะอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยสำรวจ คอยสังเกตนะคอย นะถามตอบหรือมีการ นะเช็คความรู้สึกในใจกัน การเช็คความรู้สึกในใจความจริงตัวเรา ก็เช็คตัวเราเอง พอได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคู่กันระหว่างการเช็คตัวเองนั้น ก็คือความหลงไปด้วย นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา ได้ฝึกสอนตนเอง ก็จะรู้ว่าอาการเกิดขึ้นที่ใจของเรา เข้าถึงกระแสการดับทุกข์เบื้องต้นท่ามกลาง หรือสู่บั้นปลายชีวิตของเราอย่างไรบ้าง อาการที่เกิดนั้นเรียกว่าอะไร นะทางกายนั้นย่อมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา และวิญญาณที่เรารับรู้ต่างๆทางกายนั้น ปรากฏอย่างไรในการที่ร่างกายเสื่อมโทรม นะและจิตใจของเรามีสภาพการเกิดขึ้น นะจากการยึดมั่นถือมั่น มีอาการอย่างไรบ้าง การที่เราสำรวจอย่างนี้สามารถจับต้องนะทั้งกายและใจของเรา ตามความเป็นจริงนั้นสำคัญอย่างยิ่ง นะจะต้องมีสตินะเกิดขึ้นจึงจะสามารถจับต้อง สัมผัสความเป็นจริงเบื้องต้นอย่างนี้ได้ นะถ้าหากว่าเราไม่ใช้ความเพียร แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรอาการใจเราเกิดทุกข์เกิดอย่างไร ไม่ใช่เกิดเพราะความนึกคิดอย่างเดียวเพราะความนึกคิดเป็นตัวประกอบ กับเรื่องใจเกิดเฉยๆนะเพราะนั้นจะเห็นว่า ถ้าหากว่าเราเรียน ฝึกสอนอบรมตนเองด้วยสติปัฏฐาน เราจะมีสติ เห็นความเคลื่อนไหวทางกาย และวิญญาณของเรา เราจะได้เห็นสิ่งที่ปรากฏในใจของเรา มีสภาพการยึด สิ่งที่เป็นเราจึงมีอาการที่ใจอย่างไรบ้าง นะดังนั้นจะเห็นว่าถ้าเราฝึกอบรมตนเอง จนยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เป็นรูปกาย นะของเรานั้นมีการรับรู้ เพื่อจะให้สติของเราได้เห็นการรับรู้นั้น เพื่อจะเข้าไปถึงจิตใจของเรา ว่าใจของเรานั้น นะดับทุกข์ ขั้นตอนที่เท่าไหร่ นะการน้อมระลึกพื้นฐานก็คือการละการยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนของเรา โดยสิ่งที่เห็นตามความเป็นจริงว่าใจของเรา นะบรรเทาลดละลงไป นะถ้าใจของเราลดละไม่ได้หมายถึงเราใช้ความคิด ต้องเห็นจริงตามสภาพใจของเราเกิดขึ้นนะ ถ้าเราไม่เห็นความจริงในใจ ก็เพราะเราไม่ได้มีการฝึกฝนไม่ได้มีความเพียร นะไม่ได้มีความตั้งมั่น นะที่จะเชื่อที่จะกระทำ พิสูจน์พระธรรมคำสอน ว่าพระธรรมคำสอนนั้นสามารถให้เรา เจริญ นะเจริญด้วย การดับทุกข์ทางใจของเรานะเพราะฉะนั้น พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยในพระธรรมคำสอน นะ จะสอนให้เรามีความเพียร กันหรือไม่ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญา นะไม่ใช่เนื้อเดียวที่เราเข้าใจกัน มันเข้าใจทางได้เห็นก็เข้าใจ นะจากสิ่งที่เราได้ยินก็เข้าใจ แต่สิ่งที่เราคิด ในทางกุศลก็เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจ เราไม่สามารถจะเข้าถึง อาการ การเกิดขึ้นจากการยึดมั่นถือมั่น เขาเกิดขึ้นอย่างไร นะถ้าหากว่าเราเห็น หรือเรารู้สึกได้จากการฝึกการมีสติ นะเราก็จะสามารถทบทวนพฤติกรรมของเรา การดับทุกข์นั้นก็หมายถึงเราเข้ากระแส แห่งพระธรรมคำสอน และจะมีความเข้าใจ นะยิ่งขึ้น เท่าที่มีประสบการณ์ในการที่เราได้ฝึกได้อบรมตนเองนั้น ปรากฏว่าช่วงที่เราเรียนรู้เบื้องต้นนะ ระหว่างท่ามกลาง ไม่ถึงเบื้องสูงเราจะไม่รู้ ว่าสิ่งที่เราคิด เราได้ยินเราได้ฟังเราเรารู้สึกใช้พฤติกรรมของเรา ตามสิ่งที่เราคิดนั้น เข้าถึง หรือยังไม่เข้าถึง นะ ถ้าเข้าถึงเมื่อใด ใจก็จะเปลี่ยนแปลงนะมั่นคง นะในเรื่องของการ ละการยึดมั่น จะไม่เสื่อมคลาย นะแต่ถ้าหากว่าเรามีการเสื่อมคลายได้ ก็แสดงว่าเรายังไม่ประหาร จิตใจของเรา ที่มีสภาพการยึดมั่นถือมั่น จิตของเราก็ยังเกิดได้นะยังมีภพมีการเกิด เหตุจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นเราต่างๆนะถ้าหากว่าเราตราบใดที่เรายังไม่ข้าม ไปสู่เบื้องปลาย ใจของเราก็ยังเกิดได้เสมอ นะปรุงแต่งเกิดขึ้นมีทุกข์ ถึงแม้จะเบาบางก็ยังมีการเกิดขึ้นอยู่ดี เนื่องจากการเกิดขึ้นนั้นเราก็ต้องน้อมเหมือนกัน เอามรรคสี่นั้นจะประกอบไปด้วยอย่างไร ผลสี่นั้นประกอบไปด้วยอย่างไร นะเหตุจากเราเรียนรู้เราซ้อมเราฝึกเราอบรมตนเอง นะถ้าเราสามารถ นะเรียนรู้ตนเอง และเข้าใจตัวเราเอง ก็จะทำให้ เกิดผลทางใจอย่างแน่นอน นะเราได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สั่งสอนเราทั้งสองวิธีการนะหลักๆนะแต่พวกเราทั้งหลายที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเอง ก็มีความเพลิดเพลินมีความสุขกับสิ่งที่ได้กระทำนะคือมีความเพียรเหมือนกัน แต่บางทีก็อยู่ในสภาพความยินดีแต่ตนนั้นก็ไม่ทราบถึงตนที่เกิดความยินดี นะเช่นบางทีก็เกิดความยินร้ายเบื่อหน่ายหลบหนี นั่นก็หมายถึงเรายึดมั่นถือมั่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนอย่างยิ่ง ที่สุดนั้น จะต้องมีความเพียร มีความเห็นถูกนะ แล้วก็มีการเรียนรู้เรื่องศีลระลึกระวังกายวาจาใจ จนเรานั้นเกิดสติขึ้น เกิดสัมปชัญญะขึ้น สามารถรู้แรงกระทบ จากการสัมผัสเบาๆก็รับรู้ได้ จากการได้ยินเบาๆนะตาเห็นภาพ ก็ยังรู้สึกได้ทันโดยที่ไม่ต้อง นะ เขาเรียกว่ารู้ทีหลังรู้รู้ทันที ถ้ารู้ทันทีเนี่ยก็ต้องรู้ใจไปด้วย นะคู่กัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อเรา เรียนรู้พระธรรมคำสอน นะการรับการเรียนรู้พระธรรมคำสอนนั้น เป็นหนทางนะเป็นแผนที่ นะถ้าเราไม่ได้มีโอกาสฝึกซ้อมอบรมตนเอง ก็ยากที่จะเข้าถึง เมื่อไม่เข้าถึง ก็จะมีความ เสื่อมไปได้ นะทำให้ เรานั้นเกิดความไม่มั่นคงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่เกิดความเชื่อมั่น เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดจากความคิด นะเกิดจากความยินดี เกิดจากความยินร้ายก็ทำให้เกิดความเสื่อม ยึดมั่นถือมั่นในบุคคลที่ได้เห็น ในบุคคลที่ได้ยิน จนไม่สามารถเห็นตนเห็นตัวของตน นะเห็นแต่สิ่งที่เกิดภายนอก ถ้าเราเกิดสิ่งที่เกิดภายนอก เราและเราจะแก้ไขเราได้อย่างไรเรามีแต่เรื่องปรุงแต่ง ยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจ จากบุคคลนั้นบุคคลนี้ ออกนอกเกินไปทำให้เราไม่สามารถ ยึดมั่นในพระธรรมคำสอน เดินทางสายตรงนะทำให้เราได้เห็นว่า ถ้าเราจะมีพระธรรม เข้ามาไว้ในใจก็ต้องมีความเพียร นะสติเกิดขึ้นเราก็ต้องรู้ตัวว่าสตินั้นเกิดขึ้น เพราะเราจะรู้โดยที่ นะไม่ต้องมีการกระทำ รู้โดยธรรมชาติ หมายถึงสติเราเพียบพร้อมไปด้วยรู้สึกได้ในใจ ในสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้สัมผัส ต่างๆ จะเป็นลิ้นจมูกผิวสัมผัสภายนอกภายใน เราต้องรู้เลยรู้ทันที รู้แล้วก็ตรวจสอบทันทีนะเช่นละตัวตนอย่างไร ถ้าละตัวตนเนี่ยเราพูดดูพฤติกรรมก็ง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะ อ่อนทั้งกายวาจาใจนะไม่ใช่หมายถึงว่าอ่อนเฉพาะรูปภายนอกใจก็อ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีสูงไม่มีต่ำ นะไม่มี รูปภายนอกอย่างไร นะเพราะฉะนั้น พวกเรา ถ้าจะให้ มีการรับธรรมะและคาดหวังธรรมะ จากความคิดว่าเราจะเข้าถึงกระแสธรรมะได้ด้วยความรู้ ที่เรา ได้อ่าน ได้ยินได้เห็น นี่เราก็บอกว่าเราสามารถเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมหรือธรรมะได้ ถ้าไม่มีความเพียร แน่นอนเหลือเกิน นะเพียงแต่เส้นทาง บอกเส้นทางให้แต่เราไม่มีการกระทำให้เข้าถึง เบื้องต้นยังเข้าถึงไม่ได้ เมื่อเข้าได้ก็จะเจริญไปเรื่อยๆ นะแต่หากว่าตราบใด ที่เราสามารถละตัวตนของเราได้เนี่ยนะ ผลที่ใจก็จะยิ่งใหญ่มาก นะมีทั้งเมตตามีทั้ง อุเบกขาในใจ นะที่เราเรียนรู้อบรมสั่งสอนตน จนสามารถเข้าถึงด้วยการมีสติ ด้วยการมีปัญญาการดับทุกข์นะก็คือคลายการยึดมั่น สิ่งที่เป็นเรากันนะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ เรียนรู้ธรรมะนั้น ถ้าเราเข้าใจทำใจให้เบาอย่างไร จะไม่ต้องมีการกระทำด้วยซ้ำไปเมื่อเราพบเราเจอเราสัมผัส ก็มีแต่ความพร้อมทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตน ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับท่านโดยที่ใจของเรา เห็นตัวตนของเราอย่างแท้จริงได้ นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ฝึกฝนอบรมตน ช่วงนี้มีข่าวข่าวจากได้เห็นได้ยินมากมาย ถ้าเรายังไม่เข้าถึงเราก็หวั่นไหว นะไม่เชื่อว่าพระธรรมนั้นมีจริง ไม่เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษมีจริง นะไม่เชื่อว่าสิ่งที่เข้าถึงกระแสแห่งการดับทุกข์นั้นมีจริง นะเพราะนั้น สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้อง มาพูดจาตักเตือนตัวเราเองกันว่าเรายังไม่รู้จัก ทุกข์แรกจากการยึดมั่นถือมั่น และเราก็บอกว่าเรา จะหมดทุกข์จะเข้าถึงความ บริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิงนั้น ก็ไม่ใช่ของที่เราคิดได้และก็เป็นไปตามที่เราคิดได้ นะวันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ